ประสิทธิภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า ล่าสุดตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว นอกจาก AstraZeneca Pfizer and BioNTech Moderna หรือว่า Sinovac แล้วนะครับ ผมอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวอื่นๆที่ตอนนี้มีประสิทธิภาพที่น่าสนใจนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ วัคซีนสปุตนิก วี จากรัสเซียครับ ประสิทธิภาพ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฉีด สอง โดส ตอนนี้มีหลายประเทศอนุมัติให้ใช้แล้วนะครับ ตัวที่สองครับ Johnson and Johnson ครับ จากสหรัฐอเมริกา วัคซีนตัวนี้น่าสนใจตรงที่ฉีดเข็มเดียวมีประสิทธิภาพระหว่าง ห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบปรับวัคซีนเป็น สอง โดส แล้วก็ยังไม่มีประเทศไหนอนุมัตินะครับ ตัวที่สามครับ ชื่อว่า Novavax จากสหรัฐอเมริกาครับ มีประสิทธิภาพ แปดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในการทดลองที่สหราชอาณาจักร แต่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทดลองในแอฟริกาใต้ และตัวที่สี่ครับ วัคซีนชื่อว่า ซีโนฟาร์ม จากจีนครับ ประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ฉีด สอง โดส ห่างกัน สาม สัปดาห์ครับ